วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับในฤดูกาลใหม่นะฮะที่จะเปิดฉากความมัน นะฮะระเบิดเถิดเทิงกันในวันที่สิบพฤศจิกายนนี้นะฮะจะเป็นเกมนัดแรกของฤดูกาลจะใกล้เข้ามาสู่การแข่งขันแล้วนะซึ่งเมื่อวันที่สามสิบเมื่อวานที่ผ่านมานะฮะก็มีงานแถลงข่าวจากสมาคมนะฮะกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะฮะถึงความคืบหน้าของการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกแถลงข่าวเนี่ยแต่ละสโมสรเขาก็ให้นักกีฬาไปด้วยใช่ไหมอ่าโอเคได้ได้เห็นได้หลายทีมนะฮะถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ไหมกับกับภาพที่เราเห็นสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับจะเริ่มแข่งขันในวันที่สิบนะครับพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ในปีหกเจ็ดนะฮะในปีหน้าสัปดาห์แรกเนี่ยนะครับสัปดาห์ที่หนึ่งนี่เขานับวันที่สิบห้าด้วยนะสัปดาห์แรกก็จะมีพฤศจิกายนด้วยนะครับอ่ามีวันพุธด้วยนะครับ มึนไปหมดนะฮะที่แรกจะเล่นที่สนามกีฬานิมิบุตรนะครับสนามกีฬาแห่งชาติสิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็สิบห้าพฤศจิกายนนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่สอง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสองนะฮะที่นิมิบุตรเหมือนเดิมนะครับเอาว่าสี่อาทิตย์แรกเนี่ยจะเล่นที่นิมิบุตรนะครับก่อนที่จะย้ายไปที่นครปฐมสองสัปดาห์นะครับแปด เก้า สิบธันวาแล้วก็สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดธันวาคมนะครับผม ส่วนเลขที่สองเนี่ยจะเล่นกันต่อเลยนะแล้วมันก็ไม่ไม่ ไม่พักกันเลยใช่ไหมนะฮะสิบเจ็ดปุ๊บยี่สิบสามต่อ ต้องต้องพักไม่ได้พักไม่ได้เพราะว่าจะต้องรีบเอ่อเขาเรียกว่ารีบ รีบให้การแข่งขันมัน เอ่อจบให้เร็วที่สุดนะฮะเพื่อเตรียมเพื่อทีมชาติไทยนะฮะไปโอลิมปิกเกมนะฮะเลขที่สองเนี่ยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ธันวาคมนะฮะแล้วก็หก เจ็ดมกราคมก็คือจะเว้นปีใหม่แหละกลับมาที่ก็คือหก เจ็ดมกราคมเลยนะครับ ที่เดอะมอลล์โคราชนะครับเดอะมอลล์เนี่ยจะเป็นเจ้าภาพสองสนามจากเดิมเนี่ยตอนแรกเหมือนจะเป็นสี่นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือ เอ่อเหลือเพียงแค่สองแล้วแล้วก็จะเล่นที่เดอะมอลล์แล้วโอเคยืนยันแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะขณะที่ที่เหลือเนี่ยนะฮะในเลขที่สองจะกลับมาเล่นที่นิมิบุตรจนจบฤดูกาลเลยนะครับตั้งแต่ สัปดาห์ที่สามของเลขที่สองไปจนถึงรอบ final ทั้งสองสัปดาห์เลยนะครับผมก็จะแข่งขันกันตามนี้วันที่สามสิบเนี่ยนอกจากเขาจะมีการแถลงข่าวแล้วก็มีการประกบคู่ด้วยนะครับประกบคู่ว่าใครจะเจอกับใครนะในฤดูกาลนี้นะครับแข่งขันในวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองพฤศจิกายนนะครับสัปดาห์แรกที่อาคารกีฬานิมิบุตรนะครับสนามกีฬาแห่งชาตินะครับผม แค่จับสลากประกบคู่กันนะว่าใครจะเจอใครในสัปดาห์แรกส่วนใครจะเล่นวันไหนเป็นคู่แรกเนี่ยเดี๋ยวรอทางสมาคมเขายืนยันมาก่อนนะครับแต่เอาเป็นว่าอันนี้ก็คือคู่เปิดสนามนัดแรกของแต่ละทีมว่าจะเจอใครในในในนัดแรกนะครับนี่ก็ผมก็ประกบคู่มาให้นะฮะเอ่อทีมชายนะครับ อันนี้เปลี่ยนชื่อนะวิทยาลัยนครราชสีมาปลูกปัญญาขามทะเลสอนะครับปีที่แล้วก็คือปลูกปัญญาวิทยาลัยนครราชสีมานะครับปีนี้ก็เปลี่ยนชื่อสลับชื่อแล้วก็เพิ่มคำว่าขามทะเลสอเข้ามานะฮะ จะพบกับพิษณุโลก วี ซี นะครับผม ส่วนคู่ต่อมาก็ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับผมสำหรับในฤดูกาลนี้นะครับนัดเปิดสนามก็ถือว่าเจอกันบ่อยนะคู่นี้เจออ่าเขาเรียกว่าจับมาเจอกันนะนัดเปิดสนามก็บ่อยเหมือนกันนะครับ ไดมอนด์ ฟู้ด ไฟเชฟ แอร์ฟอร์ส เจอกับนครราชสีมา คิวเมนซี วี ซี นะครับผมส่วนคู่ต่อมานะครับเกาะกูดคาบาน่า เอ็มโปรพลัส เดอะแมนไทยแลนด์นะครับผม จะพบกับเกษตรศาสตร์ วี ซี นะฮะแล้วก็ ไอ เอส ยู วี ซี จะเจอกับเมืองพล วี ซี เป็นเป็นแชมป์แล้วก็รองแชมป์ของวอลเลย์บอลโปรชาเลนจ์จะได้เจอกันในไทยแลนด์ลีกเลยนะนัดแรกเลย อ่ะส่วนเกมในประเภททีมหญิงนะครับ แชมป์แล้วก็รองแชมป์จากโปรชาเลนจ์ก็จะได้เจอกันก่อนนะครับแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วี ซี เจอกับยูเรกาศรีสะเกษ วี ซี นะครับศรีสะเกษก็เปลี่ยนชื่อนะเพิ่มผู้สนับสนุนเข้ามาในชื่อหน้านะครับเป็นยูเรกาศรีสะเกษ วี ซี ในนัดเปิดสนามจะเจอกับนี่แหละแชมป์นะฮะแล้วก็รองแชมป์เจอกันเองนะแล้วก็ผู้ชายเจอกันไปแล้วผู้หญิงก็จะเจอกันอีกนะครับไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟไอพอเจอกับนครศรีมาคิวมินซี วี ซี อ่าผู้หญิงเนี่ยเป็นแชมป์ก็รองแชมป์นะฮะได้เจอกันในนัดเปิดสนามเลยนะครับคู่ต่อมาของประเภททีมหญิงนะครับนครนนท์เจอกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์นะครับปีนี้ก็เปลี่ยนชื่อนะเพิ่มผู้สนับสนุนก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นเข้ามานะครับสำหรับทางขอนแก่นสตาร์ วี ซี นะครับผมก็ชื่อยาวกว่าเดิม <laughs> แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ ไอ เอส ยู วี ซี นะครับปีนี้ไม่ไม่ใช้โปรเฟกแล้วเนาะจะเจอกับสุพรีมทิพยะชลบุรีอีเทคนะครับทีนี้ก็ไปดูกันที่ เรื่องของเงินรางวัลกันบ้างนะครับก็มีประเด็นให้ได้คุยกันนิดนึงนะครับเรื่องของเงินรางวัลเงินสนับสนุนเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเลขแรกก็ได้ สามแสน นะครับทุกๆทีมนะฮะ สามแสน บาทนะครับเลขที่สองจะได้ หนึ่งแสน นะครับถ้าเข้ารอบ final ก็จะได้เพิ่มอีก หนึ่งแสน บาทนะอันนี้เป็น เงินสนับสนุนนะครับที่จะได้ทุกทีมอยู่แล้วถ้าเกิดเล่นอ่ะยังไงเลขแรกทุกทีมได้เลขสองจะได้แค่หกนะฮะรอบ final เนี่ยจะได้แค่สี่ทีมนะแล้วก็ปีนี้มีการเปลี่ยนรูปแบบของเงินรางวัลนะครับจากเดิมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดเงินรางวัลอันเดิมให้ดูก่อนอ่าอันนี้คือเงินรางวัลของสองฤดูกาลที่แล้วนะครับคือแบบนี้นะฮะ แชมป์ของเลขที่หนึ่งเนี่ยจะรับ เก้าแสน นะครับอันดับสอง หกแสนอันดับสาม สี่แสนก็ไล่เรียงลงมาลดหลั่นกันลงมาเลขสองก็เนี่ยเก้าแสนนะหกแสน สี่แสน ห้า สามแสนก็ไล่ลดหลั่นกันลงมาส่วนรอบ final นะครับทีมที่ได้แชมป์จะรับเงินรางวัลไปหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับแล้วก็อันดับสามก็จะได้แปดแสนคือเงินรางวัลก็จะเป็นการสะสมในแต่ละเลขมันจะไม่เท่ากันนะฮะเออมันจะไม่ได้แบบว่าอันดับหนึ่งไทยลีกได้เท่านี้อันดับสองไทยลีกเท่านี้อยู่ที่เราสะสมมาในแต่ละเลข นะฮะทีมที่ ได้แชมป์อาจจะได้เงินรางวัลไม่เยอะก็ได้นะครับเพราะว่าเลขแรกอาจจะจบอันดับหกอะไรเงี้ยเลขสองอาจจะจบอันดับสามอะไรเงี้ยแล้วก็มาจะได้แชมป์นะสุดท้ายอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้หมดนะครับเออเงินรางวัลมันก็จะอยู่ที่ผลงานในแต่ละเลขของเรานะครับผมแต่ปีนี้นี่ถือว่า เปลี่ยนแปลงแบบ สุดลิ่มทิ่มประตูนะฮะ <laughs> เงินรางวัลเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนการนับแบบใหม่นะครับผมเลกแรกเนี่ยจะ นับเงินรางวัลเป็นแมตช์นะครับแมตช์ชนะนะครับชนะเนี่ยได้ได้เงินรางวัล แปดหมื่น บาทนะครับอันนี้เงินรางวัลเนี่ยนะไม่ใช่เงินโบนัสสะสมนะฮะอันนี้เป็นเงินรางวัลนะครับจะได้ แปดหมื่น บาทไปเลยนะครับสำหรับทีมชนะในเลกแรกผู้แพ้จะได้หนึ่ง หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับอ่านี่คือการจ่ายตังค์นะฮะเงินรางวัลในปีนี้ส่วนเลขสองเนี่ยผู้ชนะจะได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับในแต่ละเกมนะนะครับแล้วก็ผู้แพ้ใน สามหมื่น บาทนะครับหลังจากนั้นในรอบ final เนี่ยสัปดาห์แรกสามเกมเนี่ยผู้ชนะจะได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับแล้วก็ผู้แพ้จะได้ สามหมื่นห้าพัน บาท นะแต่ทีนี้เนี่ยนะครับพอจบ สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยสัปดาห์ที่สิบ สิบสามนะฮะ แชมป์เนี่ยเขาจะได้เงินรางวัลเพิ่มอีก หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ทีนี้ก็จะรวมเงินรางวัลที่สะสมมาในแต่ละเกมที่แพ้ชนะแพ้ชนะกันมาเนี่ยนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะเอ่อถ้า ชนะทุกเกมชนะทุกแมตช์เนี่ยเงินรางวัลมันจะอยู่ที่สามล้านบาทนะครับก็คือเท่ากับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะอันนี้คือเขายืนต้นกับเงินรางวัลจำนวนสามล้านบาทสำหรับทีมชนะ ก่อนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะได้ถ้าได้สามล้านเนี่ยมันต้องชนะหมดนึกออกไหมมันก็จะยากขึ้นมาอย่างเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโคราชทำได้นะครับชนะทุกเกมผู้ชายนะผู้หญิงเนี่ยไดมอนด์ฟู้ดก็มาแพ้แค่เกมเดียวนะสุดท้ายก็เลยจะไม่ได้ไม่ได้สามล้านนะฮะได้ไปสองล้านกว่าๆนะฮะสามล้านก็จะไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ถ้าเกิดจะได้เงินรางวัลสามล้านเต็มก็ต้องชนะทุกแมตช์เท่านั้นนะถึงจะได้ <laughs> ซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากนะฮะเงินรางวัลทีนี้ก็จะเป็นการลดหลั่นลงไปถัวเฉลี่ยกันลงไปกับแต่ละเกมนะที่อยู่ที่ผลงานของทีมนะฮะ ส่วนอันดับสามอันดับสี่เนี่ยเขาไม่ได้แจ้งนะฮะแต่มีมีอยู่แล้วเงินรางวัลมีอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าเท่าไหร่แต่ว่าก็ เอาหลักๆก็คือสามล้านบาทนะครับแต่เขาก็จะแบ่งแบ่งจ่ายแบบนี้นะครับในฤดูกาลนี้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางสมาคมบอกว่าเงินรางวัลเนี่ยจะอยู่กับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะคือเขาจะให้ไม่น้อยกว่าเดิมอยู่แล้วเงินที่ที่ไปขอมานะฮะเงินรางวัลเนี่ย ปีที่แล้วก็ให้มาเท่านี้ผมไม่รู้ว่ารวมมันทั้งหมดมันเท่าไหร่นะเก้าล้านหรือเปล่านะจะเข้ามาแบ่งอันดับต่างๆนะฮะเท่านี้เท่านี้แต่ปีนี้ถ้าเกิดให้เยอะกว่าเดิมเงินไอ้ที่ที่เนี่ยที่ร่างมาในที่เราโชว์ให้ดูเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือให้เท่านี้ก่อน นะฮะแชมป์ ได้สามล้านถ้าชนะทุกแมตช์ แต่ละแมตช์นะครับให้ไป แปดหมื่น นะฮะเลขแรกนะนะฮะซึ่งถ้าสมมุติว่าเลขแรกเนี่ยนะครับเราสามารถเก็บชนะได้ทั้งหมดเจ็ดนัดนะฮะเลขแรกเนี่ยก็จะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ แปดหมื่น คูณเจ็ดก็จะได้ ห้าแสนหก ซึ่งก็จะน้อยกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแชมป์แชมป์เลขแรกเนี่ยได้ เก้าแสน นะฮะแต่ปีนี้ถ้าเกิดได้แชมป์เลขแรกนะปีนี้จะได้แค่ ห้าแสนหก น้อยกว่าปีที่แล้วนะ นะฮะส่วนเอ่อเลขที่สองเนี่ยที่บอกไปนะฮะแสนห้ามันจะเล่นทั้งหมดห้าเกมนะฮะเลขสองมันมีอยู่หกทีมแสนห้าคูณอีกห้านะฮะเปิดให้ดูนะจะได้ เจ็ดแสนห้า ก็ยังน้อยกว่าเลขที่สองนะฮะของฤดูกาลที่แล้วนะฮะแต่ทีนี้เนี่ย เอ่อเลขรอบ final ใช่ไหม final สัปดาห์แรกเนี่ยแสนแปดคูณสามผมเล่นสามแมตช์สามก็จะได้ห้าแสน ห้าแสนสี่นะฮะโอเคถือว่าเยอะขึ้นแล้วก็ เอ่อหลังจากนั้นก็ไปลุ้นเรื่องของรอบ final กันอีกทีนึง อ่ามันก็ถือว่ามันจะมาเยอะในรอบ final ไงนะครับคือถ้าเกิดว่าอยากได้ตังค์เยอะก็ต้องเข้ารอบ final ให้ได้แล้วก็ leg สองนี่แสนห้าก็ถือว่าเยอะนะถ้าเทียบกับเงินรางวัลที่ที่ทีมได้เนี่ยจากปีที่แล้วเนี่ยคือมันจะมันจะดูน้อยเฉพาะเมื่อเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะเออแต่ว่าถ้าถ้ารวมๆอ่ะนะทีมที่เข้ารอบ final เนี่ยเงินรางวัลมันก็จะจะสูงอยู่แล้วนะครับ